สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนเช่นเคย ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ กระหึ่มดิอาซสุดจัด มีลุ้นคว้า 6 แชมป์ในซีซั่นเดียว หลุยส์ ดิอาซปีกฟอร์มเทพของหงส์แดงลิเวอร์พูลมีโอกาสอยู่ไม่น้อยที่จะสร้างผลงานชิ้นโบแดงให้กับตนเอง ด้วยการมีลุ้นที่จะคว้าแชมป์ได้ถึง 6 รายการภายในช่วงเวลาซีซั่นเดียว หลังล่าสุดได้พาทัพหงส์แดงเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ดาวเตะชาวโคลอมเบียได้ยกย้ายจาก FC ปอร์โต ยักษ์ใหญ่จากลีกโปรตุเกสมาค้าแข้งยังถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซื้อขายรอบ 2 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา และสามารถปรับตัวในการเล่นบนลีกสูงสุดของเกาะอังกฤษได้ในเวลาอันรวดเร็ว จนมีส่วนสำคัญนำพาทัพหงส์แดงคว้าชัยได้ในหลายต่อหลายหน จนสามารถเข้าไปครองใจแฟนบอลเดอะค็อปได้ในทันที เป็นที่เรียบร้อย ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะยังไม่สามารถการันตีในตำแหน่ง 11 ผู้เล่นตัวหลักได้ก็ตาม เนื่องจากทำการสลับการเล่นตำแหน่งตัวจริงกับตัวสำรองอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่ทางเดอะเรดแมชชีนพลิกสถานการณ์ที่เพลี่ยงพล้ำในช่วงครึ่งเวลาแรก ที่โดนทางเจ้าบ้านบียาร์เรอัลซัดประตูขึ้นนำไปก่อนถึง 2-0 และทำให้สกอร์รวมกันของทั้งสองทีมเสมอกัน 2-2 ก่อนที่หงแดงจะแซงยิงคืน 3 ประตูรวดพลิกกลับมาชนะด้วยสกอร์ 3-2 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ดิอาซถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนที่ดิโอโกโชตาดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสตั้งแต่เริ่มต้นครึ่งหลัง แล้วทางดิอาซก็ได้พลิกโฉมเปลี่ยนแปลงรูปเกมของหงแดง ดีขึ้นมาชนิดหน้ามือเป็นหลังมือ วาดลวดลายอันพลิ้วไหว สร้างความปั่นป่วนให้แนวรับของทางเจ้าถิ่นเยลโล่ซับมารีนที่ป้องกันมาได้อย่างเหนียวแน่นในช่วงครึ่งเวลาแรก พังราบเป็นหน้ากอง ล้มไม่เป็นท่ากันเลยทีเดียว และด้วยฟอร์มอันสุดยอดนี้ทำให้ดิอาซได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมนี้ไปครองได้อีกด้วย กระทั่งหลังจบเกมดิอาซผู้ซึ่งพาลิเวอร์พูลเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในถ้วยบิ๊กเอียร์ได้สำเร็จ ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความตื้นตันใจ หลังจากที่เจ้าตัวเป็นคีย์แมนคนสำคัญ ที่ทำให้ทีมพลิกสถานการณ์กลับมาได้ และในขณะเดียวกันดิอาซยังได้ลุ้นคว้าแชมป์4รายการกับทางหงแดงได้อีกด้วย หลังจากที่ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครองแล้ว1ใบ ไม่เพียงเท่านั้น ดาวเตะจากแดนลาติน ยังมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากกว่านั้น เนื่องจาก FC ปอร์โต อดีตต้นสังกัดเก่าของเขากำลังรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในลีกโปรตุเกสอยู่ในตอนนี้ และกำลังรอชิงชนะเลิศในถ้วยโปรตุเกสครับ ที่จะพบกับทอนเดล่าทีมในโซนท้ายตารางของลีกสูงสุด ในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ด้วย นั่นจึงหมายความว่าดิอาซเองก็มีสิทธิ์ที่จะคว้าแชมป์ได้มากถึง 6 รายการภายในซีซั่นเดียว เนื่องจากเขาได้ลงเล่นให้กับทีมยักษ์ใหญ่ของลีกโปรตุเกสมาแล้วถึง 28 นัด ก่อนที่จะย้ายมาค้าแข้งให้กับหงส์แดงในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา สถิติใหม่เกิดขึ้นอีกแล้ว หงส์ทีมแรกแดนผู้ดีเล่นทุกเกมในฤดูกาลเดียว ลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กลายเป็นทีมแรกจากเกาะอังกฤษที่ลงเล่นในทุกนาทีในทุกรายการภายในซีซั่นเดียว หลังจากที่หงส์แดงเดินหน้าเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ โดยพลพรรคเครื่องจักรสีแดงได้สร้างผลงานระดับ 5 ดาวอีกครั้งในเกมที่พบกับบียาร์เรอัลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ที่สนามเอสตาดิโอเดลาเซรามิก้าเมื่อพวกเขาตกเป็นฝ่ายตามหลัง 0-2 แต่สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะได้ด้วยสกอร์ 3-2 ทำให้รวมผล 2 นัดลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์รวม 5-2 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ โดยในรอบชิงชนะเลิศนั้น จะทำการแข่งขันกันที่สนามสตาดเดอฟรองซ์ในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคม โดยโคจรไปพบกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแชมป์ลาลีกาลีกสเปนฤดูกาลล่าสุด และเจ้าของแชมป์ยุโรป 13 สมัย ที่เพิ่งโค่นเต็งแชมป์อย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้ด้วยสกอร์รวม 6-5 และสำหรับการทะลุไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นทำให้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปกลายเป็นสโมสรจากประเทศอังกฤษทีมแรกที่ลงสนามทุกนาที จากการแข่งขันในทุกรายการภายในซีซั่นเดียวทำให้ยอดทีมจากลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์มีลุ้นที่จะสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์มาครองได้ถึง 4 รายการ โดยมีคิวที่จะดวลแข่งกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซี คู่ปรับเก่าในเกมรอบชิงชนะเลิศในศึก FA ครับโดยที่ทั้งสองทีมเคยเผชิญหน้ากันมาแล้วครั้งหนึ่งในเกมคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งทางหงแดงก็เป็นฝ่ายที่สมหวังคว้าแชมป์ไปครองได้ในที่สุด ในขณะเดียวกันก็ยังได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เนื่องจากตามหลังจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นลิเวอร์พูลนับได้ว่าเป็นทีมที่เล่นเกมบุกได้ครบเครื่องดุดันร้อนแรงที่สุดทีมหนึ่งของยุโรปเลยก็ว่าได้ เมื่อทะลวงประตูคู่แข่งไปแล้วทั้งหมด 139 ประตู จากการลงเล่นในทุกรายการ และยังเหลือโปรแกรมอีก 6 แมตช์ให้ลงสนาม ซึ่งแน่นอนว่ามีโอกาสที่จะขยายสถิติออกไปอีกเรื่อยๆ โดยก่อนหน้านี้ซีซั่นที่ดีที่สุดของพวกเขาในการถล่มประตูคู่แข่งเกิดขึ้นในฤดูกาล 1985-1986 เมื่อทางหงแดงตะบันซันโวคู่แข่งไป 138 ประตู ไม่เพียงเท่านั้น ลิเวอร์พูลยังเป็นสโมสรแรกจากแดนผู้ดี ที่ได้ลงเล่นในเกมชิงชนะเลิศในรายการระดับเมเจอร์ ได้แก่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก FA คัพและคาราบาวคัพภายในฤดูกาลเดียว ขณะเดียวกัน การผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้น ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 10 ของทางลิเวอร์พูลทำให้พวกเขากลายเป็นสโมสรที่ 4 ที่ได้เข้าชิงชนะเลิศในถ้วยยูโรเปียนคัพหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปัจจุบันได้มากที่สุดตามหลังเรอัลมาดริด 16 ครั้ง เอซีมิลาน 11 ครั้ง และบาเยิร์นมิวนิก 11 ครั้ง ในขณะที่ผลงานในการคุมทีมส่วนตัว เจอเก้นคล็อปยังคงสร้างสถิติในการเป็นกุนซือที่นำสโมสรเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้มากที่สุดถึง 4 สมัย เทียบเท่ากับมาเซโล ลิปปี้ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน และคาร์โล อันเชลอตติอีกด้วย คาราเกอร์ชวนเลอบรอน เจมส์เชียร์หงส์นัดชิง UCL เลอบรอน เจมส์ยอดซูเปอร์สตาร์แห่งวงการบาสเกตบอล NBA และหุ้นส่วนของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของทีมลิเวอร์พูลออกมาโพสต์ยินดีกับหงส์แดงที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จ โดยดาวดัง NBA ได้โพสต์ว่าปารีสเรามาแล้วจ้า หลังจากนั้นเจมี คาร์ราเกอร์ อดีตกองหลังชื่อดังของสโมสร ก็รีบออกมาชวนเลบรอน เจมส์ให้เดินทางไปเชียร์หงส์แดงที่กรุงปารีสด้วยกันทันที โดยคาราเกอร์ได้เปิดเผยเรื่องราวนี้ผ่านทางรายการ CBS Sport ว่าเลบรอน ถ้าคุณต้องการไปปารีสคุณสามารถไปกับเราและทีม CBS ได้ทันที และคุณสามารถเป็นแขกรับเชิญของผมได้ ผมเป็นนักข่าวภาคสนามที่ต้องการมีคุณอยู่ข้างๆ ในปารีส เราต้องสนับสนุนทีมเราคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 7 มาครองให้ได้ มาร่วมกันกับพวกเราเถอะนะพี่ใหญ่ สำหรับเลบรอน เจมส์ถือว่าเป็นแฟนตัวยงของทัพเดอะเรดแมชชีนและยังเป็นเจ้าของร่วมทีมลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ปี 2011 ด้วยการที่ถือหุ้นจำนวน 2% โดยที่เขาใช้เงินไปราวประมาณ 4.7 ล้านปอนด์หรือประมาณ 188 ล้านบาท เพื่อซื้อหุ้นจำนวนดังกล่าวมาครอบครองจนถึงปัจจุบัน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ
I don't really take a loss well.